เสียงลมพับครวญครางผ่านกิ่งไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านคล้ายแขนคน หน้าวัดเก่าแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด มีต้นโพอายุกว่าหนึ่งร้อยปี ที่ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้หลังพระอาทิตย์ตกดิน ชาวบ้านเล่ากันว่า ทุกคืนวันพระจะมีแสงสีเขียวลอยวนรอบต้นโพ คล้ายตะเกียงผี และได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ ดังมาจากใต้ต้นนั้น อย่าผ่านตรงนั้นตอนกลางคืนเด็ดขาด แม่เฒ่าคนหนึ่งเตือนเด็กๆในหมู่บ้าน เพราะครั้งหนึ่งมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งท้าทายความเชื่อ พากันไปนั่งดื่มเหล้ากันใต้ต้นโพ ตอนแรกก็หัวเราะกันสนุกสนาน แต่ไม่นานเสียงลมก็เงียบลง อากาศรอบตัวเย็นเฉียบ หนึ่งในนั้นได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า ออกไป ตรงนี้ของข้า เด็กคนนั้นหัวเราะหยันคิดว่าเพื่อนแกล้ง แต่พอหันกลับไป เพื่อนเพื่อนทุกคนนิ่งเหมือนรูปปั้น สายตาทุกคู่จ้องขึ้นไปบนกิ่งไม้ บนนั้นมีผู้หญิงผมยาวในชุดขาวกำลังห้อยตัวลงมาช้าช้า ผมเธอปลิวตามลม ใบหน้าซีดขาวไม่มีลูกตา มีแต่โพรงดำลึก มือซีดซีดของเธอชี้มาที่พวกเขา ออกไปก่อนจะสาย รุ่งเช้า ชาวบ้านเจอวัยรุ่นคนนั้นหมดสติใต้ต้นโพ ส่วนเพื่อนอีกสองคนหายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงรองเท้าข้างเดียวตกอยู่ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้ต้นโพอีกเลย แม้แต่พระในวัดก็เลี่ยงไม่กวาดบริเวณนั้นยามเย็น เพราะทุกคืนวันพระยังคงมีเสียงร้องไห้แผ่วเบา กับเงาของผู้หญิงในชุดขาวที่ยืนอยู่ใต้ต้นโพนั้นไม่เคยหายไปไหนเลย
ใต้ต้น โพธิ์ เงาเย็นเยียบ เสียงลมเป่าผิวหนาวสั่น เอื้อนเสียงเรียก จากแดนฝัน ใครอยู่ตรงนั้น ได้ยินหรือเปล่า เดือนลอยต่ำเงาคนไหว เสียงระฆังดังในใจผี เอื้อมมือข้าแผ่วผ่านลมนี้อย่าทิ้งวิญญาณข้า ไว้เพียงลำพัง นะโม นะโม อา กล่อมใจผีเร่ร่อน หลับเถิดหลับเถิดนา ใต้โพธิ์แห่งคำสาปนี้ ลมพัดผ่านเหมือนเสียงเรียกใบไม้ เสียดัง คำสาปขานคืนนี้ผี จะกล่อมขานให้เจ้าหลับ นิรันดร์